ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรี ภาคตะวันออกและพี่น้องคนไทยทุกคนที่ติดตามรายการนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนพรรคมา DEBATE แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนๆสสหลายคนซึ่งก็เป็น คนที่ ทำงานด้วยกันมานะครับในการร่วมรัฐบาล ตลอด4 ปีที่ผ่านมาผมก็ ให้ความมั่นใจกับพวกเราได้นะครับว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับที่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนนโยบายหลายอย่างซึ่งมีผลชัดเจนนะครับในการ พัฒนาพื้นที่ในภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะที่เรียกว่าโครงการ EEC นะครับมีการวางเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งอันนี้จะเป็นรากฐานสำคัญนะครับให้พื้นที่ ทั้งชลบุรีระยองจันทบุรีต่างๆเนี่ย มีความเจริญอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมนะครับเราก็เห็นอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมต่างๆมีการพัฒนาเติบโตมาโดยตลอดนะครับและผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นรายได้หลักของในพื้นที่นี้ต่อไปเพราะจะมีการปรับตัวด้วยนะครับทั้งเรื่องของรถยนต์ EV หรือเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสมัยใหม่ New S Curve รวมถึงเทคโนโลยีด้านดิจิตอลนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญที่เราต้องผลักดันให้ ทุกภาคอุตสาหกรรมนะปรับตัว ให้ไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่หรือเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ และนี่แหละครับจะสร้างรายได้ที่เติบโตขึ้นในภาคตะวันออกโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆแต่ปัญหาที่เป็น pain point จริงๆที่ผมทราบนะครับและคิดว่าเป็นนโยบายหลักที่พรรคต้องทำต่อไปคือเรื่องของการ พัฒนาคนนะครับเพราะวันนี้ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรม เติบโตเนี่ยปัญหาหลักตอนนี้คือคน ที่จะมาทำงานในภาคอุตสาหกรรมไม่พอนะครับนักลงทุนที่เขาจะมาลงทุนเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าจะมาประเทศไทยหรือไปประเทศต่างๆเนี่ยเรามีคนที่มีความพร้อมที่จะทำงานหรือไม่ครับซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่เราต้องขับเคลื่อนให้ได้ในการพัฒนา คนด้าน Engineering Science Technology รวมถึงด้านดิจิทัลเนี่ยให้ได้อย่างน้อย 100,000 คนต่อปีนะครับผ่านทั้งโครงการต่างๆทั้งอาชีวะมหาลัยและการ upskill reskill คนนอกภาคการศึกษานะครับส่วนภาคอุตสาหกรรมไปแล้วก็เป็นภาคการเกษตรซึ่งผมก็เชื่อว่าก็เป็นรายได้หลักอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งในพื้นที่นะครับ ซึ่งรัฐบาล โดยเฉพาะลุงป้อมเนี่ยเป็นห่วงเรื่องนี้มากนะครับคือเรื่องการดูแลพี่น้องเกษตรกรให้ มีน้ำที่พอเพียงในการ ทำการเกษตร ไม่แล้งไม่จนนะครับ ดูแลเรื่องการตลาดให้สามารถขายสินค้าได้ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องของเทคโนโลยีออนไลน์เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาใช้เยอะเราก็มีการวางแผนเรื่องของแพลตฟอร์มในการเชื่อมโยงนะครับทั้งเรื่องการขายสินค้าการท่องเที่ยว ให้สามารถนำไปใช้ให้ทุกคนเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ได้แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ เข้ามา เข้ามาสู่ธุรกิจสมัยใหม่ได้เนี่ยอย่างเต็มที่นะครับแต่ปัญหาใหญ่นอกจากเปิดโอกาสแล้วเนี่ยหลายคนนะครับก็มีความคิดดีแต่ไม่มีทุนนะครับ เรื่องสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนต่อไปคือกองทุนเพื่อสตาร์ทอัพครับ5 ล้านบาท สำหรับคนที่จะตั้งธุรกิจใหม่ มีไอเดียดี มีความคิดดีมีธุรกิจที่เป็นไปได้ต้องมีเงินทุนสนับสนุนนะครับ มีการให้แต้มต่อกับธุรกิจของคนไทยครับที่ตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อให้แข่งขันกับต่างประเทศได้ครับ แต่ที่สำคัญครับเราต้องดูแลกลุ่มเปราะบางด้วยเพราะผมเชื่อว่าในขณะที่เศรษฐกิจเติบโตไปเนี่ยครับโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเนี่ยเป็นประเทศเป็นจังหวัดที่ มีรายได้ ของประชากรเนี่ยสูงมากนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าก็จะมีประชาชนหลายคนที่ ตามไม่ทันนะครับเป็นกลุ่มเปราะบางอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเรื่องต่างๆอาจจะทำงานไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราต้องดูแลเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การดูแลผู้สูงอายุ รวมถึงการดูแลเรื่องสุขภาพต่างๆซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำต่อไปนะครับแต่ทุกโครงการของทุกพรรคนะครับจะทำไม่สำเร็จเลยครับถ้าเราไม่มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เราต้องมีนายกรัฐมนตรีที่สามารถประสานงาน กับทุกกลุ่มทุกฝ่ายได้นะครับให้ทุกคนมาทำงานร่วมกันนะครับขับเคลื่อนประเทศชาติให้เดินไปข้างหน้าให้ได้ซึ่งผมให้ความมั่นใจนะครับว่าลุงป้อมนะครับทำมา4 ปีนะครับประสานงานทุกคนทำงานร่วมกันมาจนวันนี้รัฐบาลอยู่ครบเทอม และ ถ้าเราให้โอกาสให้ลุงป้อมเป็นนายกนะครับ ลุงป้อมนะครับจะทำให้บ้านเมืองของเรามั่นคงเข้มแข็งเดินหน้าไปได้แน่นอนครับ